สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเบนจานะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะคะ ที่อุบลราชธานีของเรานะคะ คลิปนี้ค่ะ น้องเบนก็นำเสนอรถเหมือนเดิมนะ หาความคุ้มค่ามาฝากคุณผู้ชมหรือว่า เอฟ ซี ของมงคลหลาย ๆ ท่านนะคะ มากันอีกหนึ่งแบรนด์ที่เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์เจ้าตลาดอึกถึกทนทนทานมาก ๆ เลยนะ รุ่นนี้นี่บอกเลยว่าอะไหล่หาง่าย ค่าบำรุงรักษาทุกอย่างง่ายหมดเลยนะคะ เป็นรถปีเดียวกัน แต่แตกต่างกันที่ออปชันแค่นั้นเองนะคะ ออปชันไม่ได้ต่างอะไรมาก มีเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดา มาฝากกันวันนี้ ใครชอบแบบไหนอะไรยังไงเลือกได้เลยเนาะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ ที่ถามน้องเบนกันมาเยอะมากเลย น้องเบนมีรุ่นนี้ยี่ห้อนี้ไหม พอถามปุ๊บน้องเบนก็ไม่รีรอ ไม่ช้าเลยนะ สรรหามาให้คุณผู้ชมนะคะ นี่เลยค่ะ เป็นรถ TOYOTA VIOS นะคะ หนึ่งจุดห้า เจ รถปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกันทั้งสองคันนี้นะคะ แต่แตกต่างกันที่เกียร์ คันแรกค่ะทุกคน เป็นรถปี สองพันสิบสอง หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ธรรมดาค่ะ และคันที่สอง สีขาวนะคะ เป็น TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ มาดูคันแรกกันก่อนนะคะ นี่เริ่มต้นจากคันสีขาวของเรานะคะทุกคน สวยมาก ล้อเลอะทุกอย่างทำมาให้เรียบร้อยดูตาไฟใสเจ้าเลยนะคะ รถปี สองพันสิบสอง เพราะเราทำมาให้ประวัติรถทั้งสองคันนี้นะคะ รู้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าซื้อเข้าหน้าร้าน นี่คันนี้เทิร์นมา คันนี้ซื้อมาเช็คประวัติทุกคัน ประวัติดีทุกคัน เป็นรถสวยเดิมทั้งสองคันนะคะ ชอบแบบไหนมาดูกัน กับคันแรกนะคะ เป็นรถยนต์ปี สองพันสิบสอง เกียร์ออโต้ นี่เลยค่ะ ขับง่าย เขามีออปชั่นอะไรมาให้คุณบ้างนะคะ คุ้มค่ากับเงินที่วันนี้จะจ่ายหรือเปล่า นี่ ติดมาให้นะคะ เป็นกล้องบันทึกเหตุการณ์ มีหน้าจอมาให้แบบนี้นะคะ แอร์พัดลมปรับได้ตามที่คุณต้องการเลยค่ะ เดี๋ยวน้องเบนสตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กัน นี่ ด้านในสะอาดสะอ้าน เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้ พรมรองเท้ามีมาให้เรียบร้อย เจ้าของเดิมนั้นดูแลรักษาเป็นอย่างดีเลย จอนะคะเป็นจอแบบสัมผัสเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบทัชสกรีนเรียบร้อยแล้วดูสิคะทุกคน สีสันสวยงาม ออปชั่นใช้งานง่ายไม่ยุ่งยากนะคะ คันนี้เกียร์ออโต้ขับง่าย เครื่องยนต์ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ ใครที่กำลังมองหารถกลุ่มนี้นะคะ คันนี้สวยมากบอกเลย และได้สีขาวสวยยอดนิยมด้วย มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันต่อนะคะ มาพร้อมกับเบาะผ้าชนิดไม่อมความร้อนโทนสีดำ ออกแบบมาสวยงาม พรมรองเท้ามีมาให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ออปชั่นทุกอย่างไม่ต้องไปซื้อใส่เพิ่ม เพราะมีมาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหลังนะคะ สวยๆ สีขาวแบบนี้เลย มีรุ่นบอกนะคะ TOYOTA VIOS ปี สองพันสิบสอง นี่ค่ะ รถสวยสภาพดี ประวัติดี สองคันนี้ได้เลยนะคะ มาดูขอบยางกันหน่อยนะคะ นี่ ขอบยางค่ะทุกคนคะ ขอบยางนี่ สิบห้า นะคะ อาร์ สิบห้า ปี สองพันสิบเก้า ใช้ได้อย่างนานๆ อันนี้ก็เปลี่ยนมาให้ใหม่ พร้อมรับกับรูปทรงรถที่สวยมากยิ่งขึ้น และไปต่ออีกหนึ่งคันนะคะ ปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกัน แต่เป็นเกียร์ธรรมดา ใครที่มองหาเกียร์ธรรมดากับราคาคุ้มๆ แต่เป็นรถสวยมาก ต้องคันนี้เลยนะคะ TOYOTA VIOS คันนี้ อันดับแรกน้องเบนให้ดูห้องเครื่องก่อน คันนี้นะคะทุกคนเป็นรถเกียร์ธรรมดานะคะ วี วี ที ไอ เรียบร้อยแล้วนะ หนึ่งจุดห้า นะคะ สมรรถนะในการขับขี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะ ไปต่างจังหวัดได้อย่างสบายๆเลยนะคะ คันนี้ ไปดูออปชั่นภายในตัวรถกันต่อค่ะ สตาร์ทให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์กันแบบนี้เลยนะคะ มีกล้องบันทึกเหตุการณ์มาให้มาทั้งสองคัน คันนี้นะคะเป็นรถเกียร์ธรรมดา ห้า สปีด เกียร์ถอยหลังอยู่ฝั่งนี้นะคะ แอร์ทุกอย่างปรับได้ตามระดับที่คุณต้องยาต้องการนะคะ เย็นสบายค่ะทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเปิดปุ๊บ เย็นปั๊บติดปั๊บนะคะ ระบบทุกอย่าง กระจกนู่นนั่นนี่เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถสวยเดิมไม่เคยติดแก๊สค่ะ คันนี้มาพร้อมกับสีเทาสวยๆแบบนี้นะคะ ด้านหลังนี่มีมาให้นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า เจ Vios เช่นเดียวกันค่ะ ออปชั่นทุกอย่างภายในตัวรถแต่งมาให้เรียบร้อย มีแม็กสวยๆสีดำแบบนี้มาให้นะคะ นี่เลยนะคะ เจ้าของเดิมใส่เบ้ารองจับมาให้กันรอย ประตูจับเป็นสีดำและเช่นเดิมเช่นเคย สีภายในห้องโดยสารสีดำมาพร้อมกับเบาะผ้าสวยๆ ชนิดที่ไม่อมความร้อน ทุกคนค่ะ รถปี สองพันสิบสอง ดูสภาพภายใน สอง คันนี้สวยมากๆ ไม่โทรมเลยนะคะ นะ เดี๋ยวน้องเบนสรุปให้ฟังนะคะกับ สอง คันนี้ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบสอง กับราคาค่าตัวนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้ฟังไม่ผิดเริ่มต้นผ่อนสบายๆ อยู่ที่ สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ใครไม่ชอบเกียร์ธรรมดาต้องคันนี้ ขับดีรถสวยมากนะคะ คันนี้กับ TOYOTA VIOS หนึ่งจุดห้า เจ เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสอง เช่นเดียวกัน กับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เริ่มต้นผ่อนที่ ห้าพันแปดร้อย บาท ไม่ใช่ว่าเริ่มต้นผ่อนนะ สองคันนี้นะคะ ผ่อนตามที่น้องเบนบอกได้เลยนะคะ ตลอดอายุสัญญา ใครชอบเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะ ฝากอีกหนึ่งครั้งนะคะ Vios เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบสอง ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน สามพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท TOYOTA VIOS เกียร์ออโต้รถปี สองพันสิบสอง ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนที่ ห้าพันแปดร้อย บาท สอง คันนี้สวยมาก สวยมากมากๆ สนใจโทรหาน้องเบน หรือเบอร์โทรติดต่อที่ทิ้งไว้ให้นะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆที่ฟังกันจนจนจบคลิปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ